สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพันพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมมาส่องพระนะครับมาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับเนาะ กันเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมมาส่องนะครับ เป็นพระอุปคุตนะครับหมวกฤาษีนะครับนี่นะครับ นี่ครับเนาะหล่อโบราณนะครับและเก่าดีนะครับ แล้วก็จะมาคุยกันเรื่องนะครับพุทธคุณของพระอุปคุตนะครับเนาะที่ ทำให้คนนะครับเนาะนิยมศรัทธานะครับ หามาบูชากันนะครับผมนะครับ ก็นะครับเนาะ พระนะครับอุปคุตหมวกฤาษีนะครับของรุ่นนี้นะครับเนาะ นะครับ ผมคือตอนนี้นะครับนะผมตีเป็นแท้ไม่รู้ที่นะครับผมเป็นพระแท้ที่ไม่รู้ที่นะครับ แล้วผมจะมา เล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะครับว่าทำไมถึงดูเป็นพระแท้นะครับผม แต่นะครับบอกกันไว้ก่อนนะครับผมคือบางสายนะครับคือบางสายเขาก็เล่นกันเป็นหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับนะครับ นี่นะครับเขาจะเป็นนะครับ พระอุปคุตหมวกฤาษีของหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับที่บางสายเขาเล่นหากันนะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับ ดูถ้าเป็นหลวงพ่อแฉ่งจริงๆนะครับก็เนื้อหาเขาถึงยุคสบายอยู่แล้วนะครับเนาะดูความเก่านะครับเพื่อนๆพี่นะครับนี่นะครับ แต่สำหรับผมพาเพื่อนๆพี่มาดูมาชมกันวันนี้ก็นะครับผมนะ เป็นพระแท้ ไม่รู้ที่นะครับผมนะครับ ก็นะครับ บอกกันไว้ก่อนนะครับทำไมผมถึงว่าผมไม่รู้ที่ทำไมผมถึงดูเป็นพระแท้นะครับผมคือในความคิดของผมนะครับผมนะ พระเนี่ยนะครับเนาะ พระหล่อเก่านะครับพระหล่อโบราณอะไรพวกนี้นะครับเนาะที่ดูเก่านะครับผมนะ ในสายตาผมนี่ก็คือ เขาแทบจะแท้อัตโนมัตินะครับผมนะ ครับเพราะอะไรนะครับผมเกจิยุคโบราณนะครับเขาถือครับผมเขา ไม่นิยมเอาพระอาจารย์มาล้อพิมพ์นะครับก็คือเอา ไปล้อพิมพ์นะครับเนาะยุคเก่าเขาไม่ทำนะครับเนาะ นี่นะครับแล้วเขาเป็นพระยุคเก่ายุคนั้นนะครับผมนะยุคก่อน 2500 นะครับนะ คือเขาไม่เอาพระอาจารย์มาล้อพิมพ์นะครับเพราะเขาเหมือน ลบหลู่อาจารย์หรือวัดรอยเท้าอาจารย์นะครับผมเขาถือกันนะครับผมนะก็ให้เห็นภาพนะครับนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็ลองดูพระสมเด็จโตเห็นไหมครับนะครับ ศิษย์ท่านก็จะมีหลวงปู่ปั้นเห็นไหมครับปู่ปั้นสะพานสูงปู่อ้นบางจากนะครับหลวงปู่ภูวัดอินนะครับนะครับแล้วก็สายก็หลวงปู่นาควัดระฆังอะไรนี้อะไรอย่างนี้นะครับนะครับ เป็นพิมพ์พระสมเด็จจริงแต่พิมพ์เหมือนไหมครับพิมพ์ไม่เหมือนนะครับผมจะมีความคล้ายนะครับแต่จะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะผมนะไม่เหมือนนะครับไม่ล้อพิมพ์นะครับ แกะ เป็นศิลป์เดียวกันนะครับแต่ไม่เหมือนนะครับผมนะครับเขาไม่วัดรอยเท้าอาจารย์นะครับ ถ้าเป็นหลวงพ่อเงินบางคลานก็เห็นไหมครับอาจารย์ฟุ้งนะครับศิษย์นะครับอาจารย์ฟุ้งนะครับก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับอาจารย์แจ๊ะ ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมนะแล้วก็ไปพิมพ์บอก พิมพ์วัดขวางที่ขอบารมีท่านสร้างก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมนะวัดห้วยเขนเห็นไหมครับก็อีกอย่างหนึ่งนะครับวัดท่ามาไฟก็อีกอย่างหนึ่ง เห็นไหมครับ ไม่เหมือนนะครับเขาไม่สร้างล้อเขาไม่สร้างเหมือนนะครับเขาไม่เอาพิมพ์นั้นมาล้อโดยตรงๆนะครับเนาะ จะเป็นศิลปะแล้วก็ จะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองไปเลยนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับก็เลยนะครับเนาะเนี่ย หล่อเก่าหล่อโบราณอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะในสายตาผมคือแท้อัตโนมัตินะครับผมนะ ครับแล้วก็มานะครับเนาะมาคุยกันเรื่องพุทธคุณพระอุปคุตกันสักนิดหนึ่งนะครับผมนะ ก็นะครับความเชื่อความศรัทธาเกี่ยวกับ พระอุปคุตนะครับผมนะ พระอุปคุตนะครับเมื่อตอนที่ท่านสำเร็จนะครับเป็นพระอรหันต์แล้วนะครับผมท่านจะลงไปจำศีลภาวนาอยู่ณสะดือทะเลนะครับและในรอบ1ปีนะครับ จะขึ้นมาโปรดชาวเมืองนะครับก่อนเวลารุ่งอรุณในวันขึ้น15ค่ำนะครับที่ตรงกับวันพุธนะครับผมนะ แล้วก็นะครับเชื่อกันว่านะครับพระอุปคุตนะครับ เป็นพระอรหันต์ที่มีฤทธิ์มากนะครับเนาะ เป็นพระผู้มีพุทธคุณนะครับโดดเด่นในเรื่องโชคลาภนะครับป้องกัน อันตรายทั้งปวงนะครับผมนะ ครับ เพราะประวัติท่านพระอุปคุตนะครับท่านเหมือนขึ้นมาปราบพญามารด้วยครับผมนะ พญามารองค์ พญามารนะครับตนเดียวกับที่เคยไป ก่อกวนพระพุทธเจ้าก่อนที่จะท่านจะสำเร็จนะครับผมนะ แล้ว พระอุปคุตก็คือเป็นพระรุ่นหลังท่านนะครับนะแล้วท่านก็เจอกับพญามารตนเดียวกันนะครับก็เลยท่านไปปราบนะครับท่านก็เลยมีนะครับเหมือนแบบ ป้องกันภัยพิบัติอันตรายทั้งปวงนะครับนะแล้วก็มีโชคลาภโดดเด่นโชคลาภวาสนานะครับนะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับผมมาเรามา ชมนะครับเนาะว่า หล่อเก่าหล่อโบราณยังไงนะครับนะมาดูกันครับ เนี่ยนะเพื่อนๆพี่นะครับเห็นไหมครับ ดูนะครับขี้เบ้าเดิมๆนะครับเนาะ เพราะงานอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆพี่นะครับเขาไม่ใช่งานสนามแน่นอนนะครับผมนะครับ งานสนามนะครับเนาะถ้าถามใจเพื่อนๆพี่นะครับเนาะถ้าทำเนื้อหาความเก่าได้อย่างนี้นะครับเนาะ ไม่ทำแบบ เป็นหลวงพ่อเงินบางคาพิมพ์นิยมนะครับไม่ทำปู่เอี่ยมวัดหนังประทับวัดทองไปเลยนะครับ ขายง่ายขายดีกว่าแน่นอนนะครับผม นะครับ นี่ดูความเก่านะครับเนี่ยนะครับ นี่ดูนะ ตรงเวิร์กนี้นะเพื่อนๆพี่นะครับมา เก่าจัดชัดจริงนะครับ แล้วก็องค์นี้นะครับ มีอุดกิ่งนะครับ นี่นะครับ อุดกิ่งนะครับนะเขาไม่ได้อุดกันแบบ เล่นๆนะเพื่อนๆพี่นะครับเขาอุดกิ่งเพื่อที่ จะให้ผู้ใช้นะครับผู้ใช้พุทธคุณนะครับเหมือน ชีวิตแบบ โด่งดังกังวานนะครับและเป็นความเชื่อของคนสมัยก่อนนะครับผม นี่ดูสนิมนะครับดูสนิมเพื่อนๆพี่นะครับนี่นะครับ ถ้านะครับถ้าองค์นี้ถ้าตีเป็นหลวงพ่อแฉ่งนะครับเนาะตามประวัติท่านก็จะเป็นสร้างประมาณปี2485นะครับยุคสงครามอินโดจีนนะครับเนาะถ้าตีเป็นหลวงพ่อแฉ่งนะครับนะครับแต่ ที่ผมไม่ยัดเป็นหลวงพ่อแฉ่งเพราะอะไรนะครับบางสายก็ว่าทางนั้นนะครับบางสายเขาก็ว่าไม่รู้ที่ก็ ไม่อยากจะมีดราม่านะครับเนาะเพราะผมนะครับอย่างที่บอกนะครับ ผมก็เล่นสะสมความเก่าเหมือนกันนะครับผมนะก็ ผมก็เล่นแท้ไปก่อนนะครับผมนะที่อื่นก็ ไม่ได้หลักสำคัญอะไรนะครับเนาะ ก็ใช้บารมีของพระอุปคุตนะครับผมแล้วก็มีเกจินะครับ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบยุคโบราณท่านสร้างก็โอเคแล้วนะครับผมนะ ถ้าคนที่แบบจะเน้นที่มาอะไรเงี้ยส่วนมากจะเป็นแบบบางคนก็นับถือหลวงพ่อนั้นจริงๆนะครับแต่บางคนก็นะครับราคานะครับ พอตีเป็นหลวงพ่อดังๆมันก็มีราคาอยู่แล้วนะครับนะมันจะดีกว่า เล่นหากันไม่รู้ที่นะครับผม นี่นะครับดูความเก่านะครับ แล้วพูดถึงเรื่องราคานะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะก็จะมีบางท่านนะครับนะว่าทำไมผมลงพระแล้วทำไมถึงไม่บอกราคาไปเลยนะครับนะก็อย่างที่บอกนะครับผมไม่ได้สายขายนะครับนะผมสายเก็บเหมือนกันนี่แหละครับนะ แต่ถ้ามีแล้วนะครับนะเพื่อนๆพระพี่ทักมาพอแบ่งได้นะครับก็แบ่งกันไปนะครับผมนะ ไม่ได้ติดใจอะไรมากมายนะครับผมแล้วพระเครื่องนะเพื่อนๆพี่นะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับพระเครื่องไม่มีราคากลางนะครับผมนะถ้าผมบอกราคาไปเดี๋ยวก็ดราม่ากันอีกนะผมนะ พระเครื่อง ไม่มีราคากลางยังไงนะครับสมมุตินะเพื่อนๆพี่นะพระองค์นี้นะครับนะ พระองค์นี้นะพระองค์เดียวกันนะครับผมนะครับ สมมุตินะครับอยู่กับ อาจารย์บอยท่าพระจันทร์นะครับนะเพื่อนๆพี่ว่าเขาจะเปิดเท่าไหร่นะครับแล้วอยู่กับผมแล้วผมต้องเปิดเท่าไหร่นะครับมันขายเท่ากันไม่ได้นะครับถ้าผมขายเท่ากันผมก็ขายสู้เขาไม่ได้ถูกไหมครับ ผมก็ต้องทอนลงมานะครับเนาะ แล้วคนที่อยู่ระหว่างกลางเขาก็ทอนลงมาทอนลงมาทอนลงมาแล้วมันจะมีราคากลางได้ยังไงครับนะ สมมุติพระองค์นี้อยู่กับบอยท่าพระจันทร์นะครับสมมุตินะครับเขาขาย100,000เขาเปิด100,000นะครับ ผมเปิด100,000แล้วผมจะขายได้ไหมครับ คิดดูนะครับคิดดูนะครับ คิดดูนะครับจะขายได้ไหมคนจะซื้อผมไหมนะครับความน่าเชื่อถือมันต่างกันนะครับผมนะ เขาขาย100,000เขาบวกความน่าเชื่อถือนะครับคนลองลงมาก็ไล่ลงมานะครับเป็นผมก็เหลือเท่าไหร่ล่ะ ถูกไหมครับ ราคากลางมันก็ต้องเล่นเท่ากันหมดผมพูดถูกไหมครับนะครับ มันบอกไม่ได้นะเพื่อนๆพี่นะครับผมนะแล้วราคาถูกนะครับถูกแพงคนเราไม่เท่ากันนะครับ บางคนก็ ใบครึ่ง3ใบครึ่ง4ใบครึ่งนะครับแต่สำหรับผมพระแท้ถ้าเก่าอย่างเงี้ยนะครับแล้วผมได้ราคานี้ผมถือว่าถูกก็ถือว่าถูกสำหรับผมนะครับ แต่พระเก๊นะครับผมนะ100ผมก็ว่าแพง เข้าใจไหมครับ ถูกแพงไม่เท่ากันนะครับเนาะจะมาให้เขาบอกว่า บอกราคาพระไปเลยมันบอกไม่ได้นะเพื่อนๆนะครับผมบอกไปมันจะมี กระแสตีกลับนะครับแล้วผมบอกแล้วผมทำ YouTube ผมหาเพื่อนนะครับผมไม่ได้หาศัตรูนะครับผมนะ ผมก็พยายาม จะไม่ จะไม่บอกอะไรที่มันแบบเป็นกระแสเป็นดราม่านะครับเนาะแต่ถ้าเชื่อไหมนะครับคนที่เขาชอบจริงๆเขาจะไม่แบบมาเม้นในคอมเมนต์เนี่ยเขารู้จะติดต่อผมได้ที่ไหนนะครับ พวกนี้เขาจะเก่งนะครับจะทักมาในไลน์ในเฟซเลยนะครับนะ อันนั้นคือซื้อขายจริงนะครับพวกนั้นนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆพี่นะครับผมนะพระเครื่องไม่มีราคากลางนะครับ ก็ง่ายๆนะครับง่ายๆนะคือสำหรับผมนะครับสำหรับผมนะก็ พระองค์เดียวกันนะครับผมนะ ที่เป็นพระสมเด็จหลังตาแผ่นดินนะครับที่ผมลงไปนะครับผมมีอยู่องค์เดียวนั่นแหละครับนะครับ ก็อาจารย์โอ๊ตนะครับเขาก็ไลฟ์ในเพจเขานะครับก็ประมาณเขาจะขายอยู่ประมาณ 4-5 พันนะครับก็แล้วแต่ช่วงนะเพราะเขาจะเปิด ให้คนเคาะนะคนเคาะแบบเคาะราคานะครับเนาะ ก็เป็นราคาที่คนศรัทธาเคาะกันนะครับก็ 4-5 พันนะครับนะครับ แล้วก็มือรองลงมาก็ทั่วๆไปก็เล่นกัน 2-3 พันนะครับ 3,000 3,500 นะผมก็เล่นกันประมาณนั้นนะครับพระสมเด็จหลังตาแผ่นดินนะครับ แต่องค์นั้นนะองค์ที่ผมลงอ่ะนะครับผมขาย 1,700 เอง นะครับเพราะอะไรนะครับ ผมเอามาผมมีอยู่องค์เดียวผมเอามาตั้งแต่เขาไม่เล่นกันนะครับแต่ผมชอบเนื้อหาไงครับ แล้วพระเขาไม่เล่นกันมันก็ไม่ได้เอามาแพงอ่ะนะครับ แล้วผมก็ดูผมบอกแล้วผมปล่อยพระผมดูแค่ทุนนะครับผมนะก็ 1,700 ก็โอเคแล้วนะครับเนาะไม่ได้ว่าอิงคนเขาขายได้เป็นแสนกูต้องขายเป็นแสนคนได้ขายเป็นล้านกูต้องขายไม่ใช่อ่ะเพื่อนๆพี่นะครับ อย่างนั้นอ่ะรอตายนะครับเนาะไปนั่งดูละครที่เขาทำคอนเทนต์กันมันไม่ได้นะครับ ชีวิตจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมนะ ก็แค่นั้นเองผมดูทุนนะครับเนาะมันผมถึงบอกนะครับพระไม่มีราคากลางนะครับไม่ใช่เห็นเขาขายได้10 ล้านตัวเองจะขายได้10 ล้านมันไม่ใช่นะครับ จะมาให้เขานั่งบอกราคานะครับผมบอกไปมันไม่ได้นะครับนะมันเป็นการบ้านที่ทุกคนต้องแบบ เป็นเหมือนประสบการณ์แล้วกันนะเพื่อนๆพี่นะครับเป็นเหมือนประสบการณ์ในการเล่นพระนะครับผมนะ นี่นะครับ ดูด้านหลังอีกทีนะครับอุดกิ่งนะครับอุดกิ่งนะครับนะ นี่นะครับเนาะ ก็ดูนะครับนะดูความเก่านะครับ นี่นะครับ นะครับเนาะ หล่อเก่าหล่อโบราณที่บอกนะครับผมเนื้อหาอย่างนี้นะครับนะพิมพ์ไม่ใช่แบบ ที่เล่นหานี่คือแท้อัตโนมัตินะครับเพราะภาพโบราณเขาไม่ล้อพิมพ์อาจารย์นะครับเขาถือกันนะครับผมนะครับ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะที่แวะรับชมนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับเนาะกดไลค์ช่องให้ผมกันด้วยนะครับผมนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ